เรื่องทรัพย์สินทางปัญญา สวัสดีครับ ผมชื่อปัญญา ผมจะมาให้ความรู้เรื่องทรัพย์สินทางปัญญาครับ ปัจจุบันอัตราการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศไทย ตามข้อมูลจากสำนักป้องปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ในปี พ.ศ. 2553 มีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาคิดเป็นร้อยละ 46% ปี 2554 คิดเป็นร้อยละ 45% ปี 2555 คิดเป็นร้อยละ 54% ปี 2556 คิดเป็นร้อยละ 68% และปี 2557 คิดเป็นร้อยละ 61% จากสถิติดังกล่าวคาดว่าการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอาจจะมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เราจึงมาทำความรู้จักกับคำว่าทรัพย์สินทางปัญญากันดีกว่า ทรัพย์สินทางปัญญาหมายถึงผลงานอันเกิดจากสิ่งประดิษฐ์คิดค้นหรือสร้างสรรค์ของมนุษย์เน้นที่ผลผลิตของสติปัญญาและความชำนาญ ทรัพย์สินทางปัญญาอาจจะแสดงออกทางรูปแบบของสิ่งที่จับต้องได้ เช่นสินค้าต่างๆ หรือรูปแบบของสิ่งของที่จับต้องไม่ได้ เช่น บริการแนวคิดในการดำเนินธุรกิจ กรรมวิธีในการผลิต ทางอุตสาหกรรม เราได้รู้จักความหมายของทรัพย์สินทางปัญญากันไปแล้ว นั้นเรามารู้จักประเภทของทรัพย์สินทางปัญญากันดีกว่า ทรัพย์สินทางปัญญามีทั้งหมด 10 ประเภท ดังนี้ 1. ลิขสิทธิ์ 2. เครื่องหมายการค้า 3. ความลับทางการค้า 4. สิทธิบัตร ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์หมายถึงสิทธิแต่เพียงผู้เดียวที่จะกระทำการใดๆเกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้ทำขึ้น โดยใช้สติปัญญาและความรู้ ในประเทศไทยมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พ.ศ. 2537 ให้ความคุ้มครองแก่งานสร้างสรรค์ 9 ประเภทใหญ่ๆ คือ วรรณกรรม นาฏกรรม ศิลปกรรม ดนตรีกรรม โสตทัศนวัสดุ ภาพยนตร์ สิ่งบันทึกเสียง แพร่ภาพแพร่เสียง วรรณคดี วิทยาศาสตร์ ศิลปะ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าลิขสิทธิ์จะต้องจดทะเบียนกับกรมทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด ตัวอย่างกรณีศึกษา นายกได้แต่งเพลงวิบวับและจัดทำซีดีเพลงแล้วนำไปวางจำหน่าย นายกได้ใส่เครดิตแสดงความเป็นเจ้าของลงบนปกแผ่นซีดี แต่ที่จริงแล้วลิขสิทธิ์เกิดขึ้นทันทีที่นายกได้สร้างสรรค์ผลงานขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาอย่างที่หลายคนเข้าใจ นายขอซื้อซีดีเพลงของนายกมาจากร้านค้า และนำผลงานของนายกไปทำซ้ำดัดแปลงเผยแพร่ต่อสาธารณชนเพื่อหารายได้ เมื่อนายกเจ้าของผลงานเห็นเข้าก็สามารถฟ้องนายขอได้ในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ในผลงานเพลงของตน ซึ่งตามกฎหมายการละเมิดลิขสิทธิ์ก็คือการทำซ้ำดัดแปลงเผยแพร่ต่อสาธารณชนโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งนายขอจะมีความผิดตาม พรบลิขสิทธิ์ พ.ศ. 2537 มาตรา 28 การกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งแก่โสตธนวัสดุ ภาพยนตร์ หรือสิ่งบันทึกเสียง อันมีลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัตินี้ โดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา 15 วงเล็บ 5 ทั้งนี้ไม่ว่าในส่วนที่เป็นเสียงและหรือภาพ ให้ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ ถ้าได้กระทำดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 ทำซ้ำหรือดัดแปลง วงเล็บ 2 เผยแพร่ต่อสาธารณชน วงเล็บ 3 ให้เช่าต้นฉบับหรือสำเนางานดังกล่าว เครื่องหมายการค้า เครื่องหมายการค้าหมายถึง เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ หรือตราที่ใช้กับสินค้าบริการ อาจเป็นภาพถ่าย ภาพวาด ชื่อข้อความ ตัวหนังสือ ตัวเลข บริษัทผู้ผลิตสินค้าทุกชนิดต้องไปจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา ในประเทศไทยมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า พ.ศ. 2534 ให้มีความคุ้มครองเครื่องหมายการค้าทั้ง 4 ประเภทดังนี้ เครื่องหมายการค้า เครื่องหมายบริการ เครื่องหมายรับรอง เครื่องหมายร่วม อายุการคุ้มครอง 10 ปี นับตั้งแต่วันที่จดทะเบียน และต่ออายุได้คราวละ 10 ปี ตัวอย่างกรณีศึกษาเครื่องหมายการค้า บริษัท สตาร์บัค คอร์ปอเรชั่น ผู้ประกอบการร้านค้ากาแฟยี่ห้อดังระดับโลก ได้ยื่นฟ้องต่อศาลทรัพย์สินทางปัญญา ขอให้ศาลออกหมายจับร้านกาแฟรถเข็นสตาร์บัค ในข้อหาลอกเลียนแบบเครื่องหมายการค้า ซึ่งมีความผิดตาม พรบเครื่องหมายการค้า พ.ศ. 2534 มาตรา 109 บุคคลใดเลียนแบบเครื่องหมายการค้า เครื่องหมายบริการ เครื่องหมายรับรอง หรือเครื่องหมายร่วมของบุคคลอื่น ที่ได้จดทะเบียนแล้วในราชอาณาจักร เพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อว่าเป็นเครื่องหมายการค้า เครื่องหมายบริการ เครื่องหมายรับรอง หรือเครื่องหมายร่วมของบุคคลอื่นนั้น ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ความลับทางการค้า ความลับทางการค้าคือข้อมูลการค้าซึ่งยังไม่รู้จักกันโดยทั่วไปหรือยังเข้าไม่ถึงในหมู่บุคคล ซึ่งโดยปกติแล้วต้องเกี่ยวข้องกับข้อมูลดังกล่าว โดยเป็นข้อมูลที่นำไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ ความลับทางการค้าอาจอยู่ในรูปแบบสูตรวิธีการ กรรมวิธี การออกแบบ หรือการรวบรวมข้อมูลข่าวสารที่ใช้ในการทำธุรกิจ เพื่อเพิ่มความได้เปรียบเหนือคู่แข่งหรือกลุ่มลูกค้า ความลับทางการค้าจะได้รับความคุ้มครองโดยไม่ต้องจดทะเบียน แต่การจดทะเบียนความลับทางการค้า เจ้าของความลับทางการค้า ก็สามารถนำเอกสารหลักฐานการแจ้งจดทะเบียนดังกล่าวไปใช้เพื่อเป็นหลักฐานกู้ยืมกับทางธนาคารได้ ตัวอย่างกรณีศึกษา โคคาโคล่ามีความลับทางการค้าที่มีผู้สนใจทั่วโลก คือสูตรน้ำไซรัป ซึ่งถูกจัดเก็บไว้เป็นอย่างดีในธนาคารแห่งหนึ่ง โดยจะมีพนักงานบางกลุ่มเท่านั้นที่รู้สูตรน้ำไซรัป แต่พนักงานเหล่านั้นจะต้องมีการเซ็นสัญญาที่จะไม่เปิดเผยสูตรน้ำไซรัป หากพนักงานเปิดเผยซึ่งจะมีความผิดตาม พรบ.ความลับทางการค้า พ.ศ. 2545 มาตรา 33 ผู้ใดเปิดเผยความลับทางการค้าของผู้อื่นให้เป็นที่ล่วงรู้โดยทั่วไปในประการที่ทำให้ความลับทางการค้านั้น สิ้นสภาพการเป็นความลับทางการค้า โดยเจตนากลั่นแกล้งให้ผู้ควบคุมความลับทางการค้าได้รับความเสียหายในการประกอบธุรกิจไม่ว่าจะกระทำการโดยการโฆษณาด้วยเอกสารการกระจายเสียงหรือการแพร่ภาพหรือการเปิดเผยด้วยวิธีอื่นใดต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สิทธิบัตร สิทธิบัตรคือหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ตามที่กำหนดในกฎหมาย สิทธิบัตรแบ่งออกได้ 2 ประเภท สิทธิบัตรการประดิษฐ์ สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ การคุ้มครองสิทธิบัตรการประดิษฐ์มีอายุ 20 ปี นับจากวันที่ยื่นขอรับสิทธิบัตร สิทธิบัตรการประดิษฐ์ เช่น กังหันน้ำชัยพัฒนา เป็นโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ระยะการคุ้มครองสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์มีอายุ 10 ปี นับจากวันที่ยื่นขอรับสิทธิบัตร ตัวอย่างกรณีศึกษา บริษัทผู้ผลิตสมาร์ทโฟนแอปเปิลฟ้องซัมซุงฐานละเมิดสิทธิบัตร และศาลได้ตัดสินว่าซัมซุงได้ละเมิดสิทธิบัตรสมาร์ทโฟน Data Syncing และ Slide to Unlock ศาลมีคำสั่งให้ซัมซุงจ่ายค่าปรับให้แอปเปิลเป็นเงินประมาณ 38,000 ล้านบาท ซึ่งมีความผิดตาม พรบ.สิทธิบัตร พ.ศ.
2522 มาตรา 85 บุคคลใดกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งตามมาตรา 36 หรือมาตรา 63 โดยไม่ได้รับอนุญาตผู้ทรงสิทธิบัตรต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 400,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ จากเรื่องทั้งหมดเราได้เห็นว่าทรัพย์สินทางปัญญาเป็นเรื่องใกล้ตัวที่หลายๆ คนอาจจะมองข้ามไป ซึ่งการเรียนรู้กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาก็ถือเป็นเครื่องมือสำคัญที่นักสร้างสรรค์จะใช้เพื่อยับยั้งการทำลายมูลค่าของความคิด ในวันข้างหน้านักสร้างสรรค์จะได้มีพลังสรรสร้างสิ่งใหม่ๆ ให้โลกใบนี้ต่อไป